เกี่ยวกับพันธุกรรมพืช พันธุกรรมสัตว์ เกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรค เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สี่เรื่องนะครับ ที่เราจะไปขอให้เขาทบทวนหน่อย แต่ไม่ได้ไปประท้วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประเด็นไหนคือเราทำทุกเรื่อง แต่ที่ว่าเป็นเครื่องมือของที่เราจะทำก็คือแน่ๆก็คือการสร้างศาสนทายาทผู้สืบทอดเจตนารมณ์ แล้วก็เรื่องการค้นหาพัฒนายกระดับวัดพัฒนาให้เป็นเป็นต้นแบบ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็เรื่องการเชื่อมโยงกับการทำงานกับกลุ่มงานอื่นๆนะครับ ครับภาคเหนือก็มีประมาณนี้ครับผม
แม่ชีก็มีโครงการซึ่งของแม่ชีเองก็จะพัฒนาศักยภาพแม่ชีนะขอเชิญแม่ชีมาชี้แจงเลยนะ
กราบนมัสการนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในหนึ่งปีนะคะ
ทำอะไรบ้าง
ค่ะ กลุ่มแม่ชีทำอะไรกันบ้าง แม่ชีนิพาวันจะเป็นคนนำเสนอนะคะว่าหนึ่งปีนี้ผ่านมาทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะจากการรวมตัวกันหนึ่งปีนี้นะคะ แม่ชีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดท่านแล้วก็ เราก็คัดเลือกกรรมการ แล้วก็ทำงานด้านสี่ห้าด้านด้วยกันนะคะแต่ของเราเนี่ยทำงานแบบไม่มีงบประมาณ ทำแล้วก็ต่างคนเหมือนกับว่าใครทำอะไรมาก่อนก็ดำเนินการนั้นไปแล้วก็มีเครือข่ายเข้ามาช่วยนะคะเรื่องงานเผยแผ่เนี่ยนะคะที่สำนักรัตนไพบูลย์ก็ได้ทำเรื่องแม่ชีน้อยเราทำแม่ชีน้อยไม่เหมือนเณรนะคะเณรเนี่ยทำสิบห้าวันหรือเดือนนึงของเราทำสองเดือนปิดเทอมเขาเอาลูกมาฝากก็โกนศีรษะเด็กก็ได้รุ่นแรก รุ่นแรกนี่แปดสิบ แม่ชีน้อยแปดสิบกว่ากว่า ท่านน่ะนะคะค่ะรุ่นที่สองก็หกสิบนะคะ
ท่าน
อันเนื่องมาจากที่แม่ชีน้อยลดลงเนี่ยครูห้ามเด็กโกนหัวค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องแก้ปัญหาว่าครูต้องเข้าใจธรรมทายาทตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องการจัดอบรมศักยภาพแม่ชีด้วยกันเองเนี่ยนะคะแม่ชีเราเนี่ยมีความรู้มาก เรียนบาลีจบ อะไรต่ออะไรเยอะนะคะก็คือ เอ่อ แล้วก็เป็นวิทยากรเป็นอะไรกันมากมายเป็นครูเป็นแม่ครูสอนในโรงเรียนก็มีตั้งร้อยร้อยกว่าท่านน่ะนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราสร้างทีมงานวิทยากรสองทีมที่เข้าไปอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมถ้าพระอาจารย์ท่านไหนนะคะขาดวิทยากรเรียนเชิญพวกเราไปได้นะคะ <laughs> ยินดีไปช่วยค่ะนะคะ ค่ะติดต่อได้เลยค่ะในเครือข่ายของเราเนี่ยเราใช้ชื่อคำว่า แม่ชีไทยพัฒนาค่ะค่ะ อันนี้เรื่องงานเผยแผ่นะคะ ส่วนเรื่องที่สองเรื่องการจัดการศึกษาทางเลือกก็โดยมีแม่ชีจุติภาทำอยู่ที่เมืองกาญนะคะทำแบบ มือเปล่าค่ะมีลูกตั้งร้อยกว่าคนนะคะค่ะแล้วก็จัดอบรมส่งเสริมอาชีพอาชีพเนี่ยทั้ง ประชาชนทั่วไปแล้วก็ให้แม่ชีด้วยกันเองด้วยนะคะและเรื่องสุขภาพ โดยมีแม่ชีพันวรินเนี่ยดูแลตรงนี้อยู่นะคะก็ได้จัด เกี่ยวกับการล้างตับ ให้กับพระสงฆ์ทำไปแล้วสี่คอร์สนะคะก็สองร้อยกว่าท่านด้วยกันนะคะส่วนงานอื่นๆเนี่ยเราก็ยังยังไม่กระชับ นะคะแต่ จากการทำงานโดยไม่มีเงิน <laughs> นะคะแล้วก็ได้แรงใจจาก จากคณะสังฆะเพื่อสังคมโดยโดยเฉพาะพระอาจารย์ดุษฎีเนี่ยผลักทั้งผลักทั้งดันทั้งถีบเลย <laughs> ให้พวกเราเนี่ยได้ออกมาออกมาออกมานะคะออกมาทำงานอยู่แล้วให้ออกมา ให้ทำงานให้เป็นเครือข่ายกันมากขึ้นแถมยังคุณประหยัดต้องขอบคุณคุณประหยัดด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยก็ หางบประมาณเล็กๆน้อยๆไปช่วยเราด้วยค่ะค่ะ ส่วนวันจากการที่มาประชุมครั้งนี้นะคะที่มากันเก้าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานจริงๆแล้วก็ได้ดำเนินการงานของตัวเองอยู่จริงเราก็ได้คุยกันเรื่องการทำงานที่ผ่านมาแล้วแล้วก็การทำงานต่อไปแล้วก็มีแผนงานของปีหน้าเพิ่มขึ้น ค่ะ ก็เดี๋ยวให้แม่ชี จุติภาได้รายงานต่อนะคะค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณค่ะ ก็จากการที่ได้มา <coughs> ประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจ ที่จะเกิดขึ้นกับ แม่ชีที่ได้มาในวันนี้ด้วยนะคะ ก็เสียดายที่ว่าวันนี้ติดงานภารกิจหลายคนที่ต้องดูแลเด็กๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเสาร์อาทิตย์นี้เป็นการสอบของกศนทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นมีแม่ชีอีกหลายท่านก็จะต้องไปดูแลเด็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะ สิ่งที่ได้รับจากแรงบันดาลใจในการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็มีอยู่ สี่ห้า ข้อด้วยกัน ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ได้รู้ทิศทางในการทำงานว่าเราทำงานอย่างไรให้มันเป็นระบบมากขึ้น ได้รู้จักเครือข่ายในการทำงานมากขึ้น ก็คือจะได้ทราบว่าถ้าเรามีติดขัดปัญหาตรงนี้เราจะไปพบท่านที่ใดดีนะคะ ข้อที่สามก็คือได้แนวทางในการเผยแผ่ ทั้งการเผยแผ่และการต่อต้านด้วยนะคะ ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเราไม่จำเป็นต้องตาม เราจะต่อต้านอย่างไรนะคะ แล้วก็เช่นการต่อต้านในการทำงานที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมหรือต่อประเทศชาตินะคะ เราไม่ควรจะ say yes ตลอด ก็ควรจะ say no ด้วยบ้างนะคะ แล้วข้อที่สี่ก็คือได้รับรู้ถึงการ ทำงานต่างๆนะคะ ที่ศาสนาอื่นๆเนี่ยเข้ามาแทรกแซงศาสนาพุทธของเรา เพื่อให้รู้เขารู้เรานะคะ ถ้ารู้เขารู้เราเราก็สบายแล้วใช่ไหมคะ นะคะ <coughs> ในการต่อต้านครั้งนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากพระคุณเจ้าหลายๆรูปนะคะ แล้วก็จะได้มีแนวทางในการสอนวิธีการต่อต้านอย่างไรที่จะไม่ให้ ต่อต้านแบบหัวชนฝา แล้วก็ต่อต้านแบบ เป็นอันตรายต่อตัวเราเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ยัง ได้เห็นถึงการพัฒนาในพุทธศาสนา ของสมเด็จพระสังฆราชนะคะเราได้เห็นว่าท่านเนี่ยพระองค์ท่านได้มี การพัฒนามาอย่างไรนะคะลำบากลำบนมาแค่ไหนอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในเมื่อเราเป็น ศาสนิกชนด้วยนะคะแล้วก็เป็นศาสนทายาทเราก็ควรจะดำเนินรอยตามพระองค์ท่านด้วยนะคะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่เราได้รับคือเรื่องกลุ่มที่แม่ชีสนใจกันเป็นพิเศษนะคะก็คือเรื่องของการศึกษาทางเลือกนะคะก็จะมองเห็นถึงว่าการศึกษาทางเลือกเนี่ย ได้มองเห็นแนวทางมากขึ้น ได้มองเห็นวิธีการมากขึ้นเช่นวิธีการที่จะขอจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนที่ท่านสังคมหรือท่านท่านอาจารย์ยักษ์นะคะมาบอกว่าให้ขอจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนเดินมันไม่ยากเย็นอะไรขอไปก็ได้แต่แม่ชีขอมาสามปีแล้วปัจจุบันนี้ยังไม่ได้นั่นคือปัญหานะคะ ค่ะเมืองกาญค่ะ ค่ะ ก็สงสัยได้แรงบันดาลใจเนี่ยค่ะคือว่าเราขอมาสามปีเรายังไม่ได้สักทีสงสัยต้องมีเรื่องสงสัยต้องขึ้นศาลปกครองนะคะงั้นถ้าเห็นแม่ชีขึ้นศาลปกครองก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะขอมาสามปีแล้วจริงๆนะคะยังไม่ได้เหตุที่ยังไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเอาเด็กนักเรียนของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบการเรียน แล้วพอเราดึงออกมาเข้าสู่การศึกษาทางเลือกปั๊บเขาบอกว่าเด็กในระบบการเรียนจะลดลงทันทีเขาก็เลยไม่ยอมเพราะถ้าลดลงเมื่อไหร่โรงเรียนจะถูกยุบ ในมูลนิธิธรรมานุรักษ์มีทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนนะคะในอีกไม่ช้าอาจจะเป็นศูนย์การเรียนหนึ่งที่จะนิมนต์พระคุณเจ้าไปดูงานด้วยก็ได้เพราะตอนนี้เราทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเคียงธรรมค่ะ นะคะแล้วก็ อย่างเช่นตัวอย่างที่เรามองเห็นนะคะอย่างที่มาบเอื้องนะคะอย่างดอยผาส้มก็เคยไปดูมาแล้วนะคะแล้วก็ไอ้ที่ไม่ยอมไม่ยอมนะคะเราก็จะได้แรงบันดาลใจจากมูลนิธิเด็กด้วยนะคะนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะการดูแลตัวเองแล้วก็มีจิตอาสาที่จะไปดูแลผู้อื่นนะคะ แล้วก็พุทธวิธีในการใช้สื่ออันนี้คือแรงบันดาลใจทั้งนั้นเลยนะคะสิ่งที่เราได้จากการมาประชุมในสามวันนี้มีหลายท่านบอกว่าแม่ชีก็ทำอะไรกันพูดกันตลอดเวลาเลยนะคะนั่นคือเรากำลังดำเนินการเป็นแนวทาง พัฒนาศักยภาพแม่ชีซึ่งได้โครงการมาเต็มๆในสามวันนี้มีรูปแบบการดำเนินการอย่างเห็นเด่นชัดแล้วก็จะดำเนินการอย่างจริงจังนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะใช้กลุ่มว่าชื่อกลุ่มว่าเครือข่ายแม่ชีไทยพัฒนานะคะและในเครือข่ายนี้เราจะแบ่งงานออกเป็นหกงานทั้งหมดคือหนึ่งงานเผยแผ่นะคะสองงานการศึกษาทางเลือก แล้วก็งานส่งเสริมคุณภาพชีวิต นะคะงานส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับ สตรีเยาวชนนะคะ แล้วก็แม่ชีด้วย
สูงอายุด้วย
แล้วก็งานที่สามคืองานภาวนา งานที่สี่คืองานจิตอาสา งานจิตอาสานี่ก็คือจะเริ่ม ออกไปเป็นจิตอาสาไปดูแลผู้ป่วย นะคะ ดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะแต่แม่ชีทุกวันนี้ที่แม่ชีทำอยู่ก็มีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายบนท้องถนนด้วยนะคะเพราะแม่ชีเป็นหนึ่งใน <laughs> พวกกู้ภัยอะค่ะ ก็ไปดูแลผู้ป่วยบนท้องถนนด้วยไปให้ธรรมะถ้าใกล้จะตายหรือว่ายังไงก็จะให้ธรรมะตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็ดูแลเรื่องสุขภาพ ซึ่งทางคุณแม่ชีพันพันวรินทร์ดูแลอยู่นะคะ และอันที่หกอันงานสุดท้ายก็คืองานเครือข่ายนะคะ งานที่จะหาเครือข่ายเข้ามาร่วมกับ เครือข่ายแม่ชีไทยพัฒนา โดยเมื่อวานนี้มีพระคุณเจ้าไปให้โจทย์ทิ้งไว้ที่โต๊ะ สิบคนต่อหนึ่งจังหวัด แม่ชีบอก รับทันทีนะคะ say yes ทันที จะทำให้ได้ แล้วแม่ชีของเราก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพระคุณเจ้าท่าน สบประมาทไปแล้วว่าทำให้ได้นะ สิบคนต่อหนึ่งจังหวัด เจ็ดสิบหกจังหวัดก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบคน ฝากโจทย์ไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในโครงงานที่ทำทั้งหมดนี้นะคะ งานที่ใกล้ๆที่จะมาถึงนี้เลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ ก็จะมีการอบรมนะคะ ค่ายคุณธรรม นะคะ โดยใช้ชื่อว่า เศรษฐกิจพอเพียงเคียงธรรมนะคะ ใช้ชื่อนี้แล้วก็ดำเนินงานโดย กลุ่มของเครือข่ายแม่ชีไทยพัฒนานะคะทำที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนเป็นการเริ่มต้น เพราะว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายที่นั่นอยู่แล้วนะคะ อันนี้โดยยังไม่มีงบประมาณเลยแม้แต่สลึงเดียวนะคะ และแผนงานในปีต่อไปนอกจากงานอบรมเยาวชนนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอบรมแม่ชีก่อนเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะเป็นอบรมคุณธรรม ก็จะใช้ แม่ชีที่ไปอบรมศักยภาพเนี่ยไปทำงานเลยทันทีนะคะ ไปลงดำเนินงานอย่างจริงจังเลยนะคะและงานถัดไปก็คืองานบวชแม่ชีน้อยในเดือนมีนาเมษา ซึ่งงานบวชแม่ชีน้อยในเดือนเมษามีนาเมษาเนี่ยเราจะทำเป็นเครือข่ายสิบจังหวัดสิบพื้นที่ค่ะ ในกรุงเทพอาจจะมีหลายๆที่ก็ได้ จะทำพร้อมกันเลยสิบพื้นที่นะคะ ถ้าพระคุณเจ้ารูปใดนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนทั้งด้านวิทยากรหรือด้านทุนทรัพย์ค่ะยินดีรับค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีงานจิตภาวนานะคะไอ้จิตอาสา ซึ่งทางแม่ชีนิพวรรณก็จะเริ่มก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็จะเริ่มเป็นเครือข่ายกับพระคุณเจ้าที่จะไปดูงานที่ ที่ใดๆ แล้วก็จะเริ่มลงมือปฏิบัติจริงๆ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องภาวนานะคะ อ่าก็อาจจะเป็นเดือนกุมภาหรือพฤษภาต่อไปข้างหน้านั้นก็คงจะจัดเรื่องภาวนานะคะ อาจจะต้องนิมนต์พระคุณเจ้าบางรูปนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพของแม่ชีในกลุ่มที่ทำงาน ให้มีจิตอันมั่นคง แล้วก็มีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งมากขึ้น อันนี้คือ งานที่จะดำเนินการนะคะ ส่วนในตัวของเครือข่ายแม่ชีไทยพัฒนาเองจริงๆเนี่ย ณสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งแล้วนะคะ ว่าใครเป็นประธาน โครงการ ใครเป็นเลขานุการ ใครเป็นก็มีองค์กรในการทำงานหมดเรียบร้อยครบทุก
หมดเวลาหมดเวลา
ครบถ้วนค่ะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะพระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ไม่ทันเวลา ขอบพระคุณมากครับนิมนต์ฉันนะครับ